เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้CladesZeroจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่ง tutorial ก็คือการจับสัตว์นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงในเกมนี้นะครับ ก็ เราสามารถให้สัตว์ไปตีแทนเราหรือแท้งได้จะเป็นสัตว์เนี่ยจะมีประโยชน์กับอาชีพพวก mage หรือนักธนูมากเลยนะครับ วิธีการจับก็ไม่ยากครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหา นี่ นะครับ pet food ซึ่งจะ drop จาก monster แต่ละตัวไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ สำหรับไอเทมแต่ละอันที่ drop ไว้ให้ อย่างวันนี้ผมจะมาจับกระต่าย ผมก็ลาก แครอทมาใส่ช่องนี้ช่องเพชรนะครับ โอเคเราทีนี้เราก็เดินไปที่กระต่ายเลย มากินมากินมากินนะกระต่ายวิ่งมาแล้วเห็นไหมครับ นี่มันจะเริ่มกิน แล้วหัวใจก็โตขึ้นโตขึ้น ปุ๊บ น่าเราได้มาแล้วนะครับ ทีนี้เรามากด B ดูในช่องไอเทมนะครับ นี่เราจะได้กรงมา สำหรับสัตว์เลี้ยงในเกมนี้นะครับ ก็จะมีเลเวลเหมือนกัน ก็คือทุกครั้งที่เราเก็บเวลเนี่ยเราก็จะได้ EXP มาให้กับสัตว์เลี้ยงของเราด้วย ทีนี้ประโยชน์ของมันยังไม่พอแค่นั้นครับ ถ้าเรามาดูช่อง skill นะครับ นี่ถ้าเราอัพ Pet Master Level 5 เราจะได้อัพ skill Riding นะครับ ก็คือ skill ขี่สัตว์ ก็ กด R เลยถ้าเกิดเราอัพ skill ไปแล้วน่าขี่กระต่ายน่ารัก น่ารักไหมอุ้ยอะไรวะตก พอขี่สัตว์แล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับทำให้เวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลย โอเคครับ ทีนี้ถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะครับ ทางชื่อของสัตว์เราเนี่ยจะมี รูปกลมๆสีฟ้าเป็นรูปหยดน้ำนะครับ ก็อันนั้นคือความเหนื่อยของสัตว์ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยไอหยดน้ำพวกนี้ก็จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากครับ เราก็หา โอ้โหอยู่ไกลเลย เราต้องหาแม่น้ำนี่วิ่งไปแม่น้ำ เอาละครับ เรามาถึงแม่น้ำแล้ว แล้วก็มีแขกรับเชิญมา 2 ตัวติดตามมาด้วยนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงของเราน้ำหมด เราก็กระโดดลงน้ำเลย อุ้ยมอนเพียบเลย อุ้ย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  เรากระโดดลงน้ำอย่างนี้ ตุบอุ้ยน้ำตื้น นี่ น้ำแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีน้ำลึกๆเลยวะ สมมุติว่าตรงนี้มีน้ำแล้วกันนะครับ ครับ แล้วพอเรากระโดดไปปุ๊บ ค่าหลอดน้ำของสัตว์ของเรานะครับ ค่าความหิวน้ำเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมา เอาละครับ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ